วันนี้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือจะไปทำบุญให้กับพี่ๆที่ไร้บ้านนะครับผมก็จะเอากับข้าวอาหารเครื่องดื่มนะครับผมไปให้นะครับผม
สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
ตอนนี้ข้าวกล้องหมาเข้ากรุงมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย
วันนี้นะครับผมจะพาข้าวกล้องไปชมเมืองกรุงเทพตอนค่ำคืน ในฐานะที่ข้าวกล้องไม่หลับไม่นอน เราจะพาข้าวกล้องไป เดินเล่น ไม่ได้ไปเดินเล่นนะไปขับรถเล่นกันนะครับผมแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือจะไปทำบุญให้กับพี่ๆที่ไร้บ้านนะครับผมก็จะเอากับข้าวอาหารเครื่องดื่มนะครับผมไปให้นะครับผมว่าจะเป็นไข่ต้มมาม่าน้ำนะครับผมนมนะครับผมรายได้ก็มาจากการขายของในเพจนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา เจ้าของเพจตัวเป็นๆนามว่า ข้าวกล้องหมาข้าวกุ้ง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 ไปทำบุญกันไปลูกมา มา มา เตรียมตัวเตรียมตัวมาเดี๋ยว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 ป้าไปปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน นาย ไปไหนคะ คุณนายไปเที่ยวตอนกลางคืนเหรอวันนี้คุณนายนะฮะเจ้าของกิจกรรมวันนี้นะฮะคุณข้าวกล้องนะฮะคุณข้าวกล้องจะพาพี่ๆนะครับผมไปเที่ยวตะลุยเมืองกรุงนะครับผมแล้วก็ไปทำบุญเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะข้าวกล้อง ไปจ้า หนูกำลังจะไปทำบุญกับพี่ๆอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะข้าวกล้องกล้อง โอ้โหตัวอ้วนแล้วเดี๋ยวมาโอ้โหดูดิดูดิ อ้วน อ้วน ไปจ้า ไปกันเลย นี่ตื่นเต้นนะฮะข้าวกล้องหมาเข้ากรุงวันนี้จะได้เข้ากรุงไปเลยนะครับผมวันนี้จะไปเดินเล่นที่ไม่ได้เดินเล่นสิวันนี้จะไปทำบุญที่สนามหลวงกันนะครับผมให้กับพี่ๆหลายบ้านแล้วก็ จะพาข้าวกล้องไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองกรุงนะฮะ นี่วันนี้ข้าวกล้อง เป็นไง ไม่หลับไม่นอนดีนะก็เอาลูกมาเที่ยวด้วยเลยสิครับ ถึงแล้วครับผมตอนนี้กำลังจะเปิดเอาของให้พี่ๆนะครับนี่ถึงแล้ว ครับผมจุดแรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงอนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตยนะครับผมก็มีพี่ๆที่ไม่มีบ้านนะครับผมอยู่ประมาณ 40-50 คนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแจกตรงนู้นอีกนะครับผมมีหลายที่หลายจุดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีพี่ที่เขา อยู่แถวนี้นะครับผมจะพาไปนะครับวันนี้ข้าวกล้องมาทำบุญกล้อง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องขอบคุณพี่ๆก่อนที่ช่วยซื้อขนมหนูพามาทำบุญนะครับยังครับ ได้ครับนี่พี่คนพาไป
เพราะว่าคนตรงนู้นเนี่ยวิ่งมารับตรงนี้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับนี่พี่เขาก็จะพาไปแจกต่อนะครับผม นี่วันนี้สะพานบุญของเราคือคุณข้าวกล้อง และนี่ก็เป็นที่พี่ๆเขานอนพักกันอยู่นะครับเอาน้ำให้พี่เขาหน่อยออย
ขอน้ำสองขวด
ได้ครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ วันนี้ไปยาวๆเลย เราก็ให้พี่แท็กซี่ด้วยนะครับผม นี่ โอ้แล้ววันนี้ก็สนุกมากๆนะครับผมเหลืออีกหลายจุดเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวน้ำหมดแล้ว <laughs> เหมือนจะต้องไปซื้อน้ำเพิ่มนะฮะ นี่วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับผมโอ้โห ลูกตาดำหมดแล้วนะครับผมหลังจากที่เราแจกกันมาเป็นแรมชั่วโมงนะครับ โอ้โหหลายๆร้อยชีวิตนะครับพี่ๆใครอยากทำบุญนะครับผมนอกจากวัดแล้วนะครับผมก็สามารถมาทำให้กับพี่ๆไร้บ้านได้นะครับผมพี่ๆเขาก็จะนอนอยู่แถวๆข้างทางกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับผมที่ช่วยติดตาม YouTube บ้านตองสองนะครับผมขอบคุณไว้ก่อนแล้วกันจริงๆอยากจะขอบคุณที่บ้านนะครับแต่ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยโอ้ยข้าวกล้องนะครับผมนี่เป็นไง เจ้างานในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะข้าวกล้องนะ ขอบคุณข้าวกล้องนะคะที่ช่วยขายของ ที่พาป๊าป๊ามาทำบุญนะคะข้าวกล้อง นี่ เจ้างานนะครับผมและตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปแจกอีกนิดหน่อยก่อนเข้าบ้านนะครับผมเราก็แวะซื้อของแล้วมันก็มีเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปแจกอีกนิดนึงนะครับ อ๋อไม่ต้องห่วงนะครับผมกล้องก็ใส่แมสนะครับผมแล้วก็ ล้างมือตลอดนะครับผมไปเลยขอบคุณพี่ๆนะครับผมขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับผมตกทอดไปถึงพี่ๆแฟนเพจนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube บ้านตองสองหรือว่า Facebook ข้าวกล้องหมาข้าวกรุงนะครับขอให้พี่ๆทุกคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายข้าวกล้อง บ๊ายบาย
คนมาทำบุญใช่ไหม ฮะลูก วันนี้อิ่มบุญไหมครับ อิ่มบุญไหมครับ คุณหนูเข้ากล้องครับ อิ่มบุญไปเลย โอ้โหโอ้โห
ไม่ออกมาลูกไม่ออกมาเดี๋ยวป๊าป๊าเข้าไปแล้ว
โอ้โห โอเคไหม happy ไหมลูกกล้องวันนี้เข้ากล้องเป็นไง
ข้าวกล้อง วันนี้พาข้าวกล้องมาภาวะทำบุญโอ้โหแม่
อ๋ อ
ข้าวกล้องจะลงรถเหรอลูกไม่ได้ลูกไม่ได้คนเยอะ
จะลงแล้วเหรอลูก หนูมานี่ หนูมานี่
คนเยอะลูกไม่ได้ <laughs>